สวัสดีครับผมแนท อะไหล่ซิ่งสาลีนะครับวันนี้มาดูข้อดีของ รีโมทปรับ boost ไฟฟ้านะครับสำหรับรถหลังถนนหรือ รถ drag สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้มาแบบ อะไรนะครับ ก็คือบอกมาให้ดูบางคนถามเข้ามา นี่ครับผมรีโมทปรับ boost ไฟฟ้าก็คือ เราสามารถเลือก low เลือก high ได้ low boost ก็คือ low boost ก็คือเราตั้ง boost น้อยอะ boost ประมาณบาร์หนึ่งหนึ่งจุดศูนย์แล้ว high boost เนี่ย เราจะออก high boost เลยก็ได้ แต่ ถ้ามีปรับ boost ไฟฟ้า ผมก็อยากแนะนำว่ามันยังไง เวลา high อะ high เมื่อเราจูนจูน low boost ไว้ สามร้อยม้าสี่ร้อยม้า แล้วเรา high boost เนี่ย แรงม้าบริโนก็จะเพิ่มละ เราตั้งไม่ boost บาร์สองสองบาร์สองบาร์ห้าสามบาร์ สองบาร์ห้าบาร์แปดอะไรพวกนี้ก็ลด high boost จูน low boost ด้วยบาร์เดียวเนี่ยรถอาจสามร้อยหรือสี่ร้อยม้า แต่เราใช้ เราใช้ high boost เนี่ย high boost บนปั่นบริโนเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณห้าร้อยหรือหกร้อยม้า ถ้าหกร้อยม้าเนี่ย วิ่งละ low boost สี่ร้อยแล้ว high boost อ่ะหกร้อยเพิ่มมาอีกสองร้อยตัว feel ในการขับจะรู้เลยครับว่าสนุกแน่นอน มันดีข้อดีของปรับ boost รีโมทอ่ะอย่างนี้เลย ปกติเราต้องกดที่ตรงนี้ไง แต่ขับอยู่มันไม่ได้ feel ในในในเกียร์เราใส่เกียร์สามอยู่ปุ๊บ low boost เกียร์สามปุ๊บ ประมาณรอบสักหกหรือเจ็ดพันรถกำลังตั้งตั้งทรงได้เต็มเต็มกด high boost นี่รถดึงคนละ feel เลยครับ มันจะแบบ แบบ ดึงอ่ะ ข้อดีของมันคืออย่างนี้ครับผม ถ้าใครอยากใส่ก็ลองหามาใส่กันดูครับผม ตัวหนึ่งก็ประมาณหกพันกว่าบาท ครับผม เท่ไหมแน่ฮะรีโมท เป็นรีโมท ผมใช้กับพวกรถแข่งทุกคันเซเปโร่ที่ผมทำอยู่อะ ทำที่ผมทำนะ ผมใช้ทุกคัน เพราะว่ามันมีเทคนิคในการขับ ไม่เหมือนกัน ออก high boost เพลาขาดแน่นอน ตั้งทรงได้แล้วค่อย high ครับผม แล้วแต่สำนักไหนนะ ผมไม่รู้นี่ของผมเป็นอย่างนี้ ข้อดีของมันรีโมท หล่อด้วยเท่ด้วย จิโก้อะจิโก้เก้าศูนย์ ฝากไว้ด้วยครับแนท อะไหล่ซิ่งสระบุรี